หายสงสัยแล้วมันก็ไม่มี
มันไม่มีอะไรจะสงสัย
ว่าง คำว่าว่างเนี่ยมันว่างได้หลาย เราเช็คดูได้หลายลักษณะเช่น ว่างจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี่ก็คือรูปขันธ์ รูปขันธ์นี่ มันว่าง แต่มีร่างกายอยู่ ว่างเราไม่ได้ยึดอะไรกับขันธ์ห้าในรูปขันธ์เลย ตาหูจมูกลิ้น
มันแยกส่วนนะนะอาจารย์
อ่ารูปรูปขันธ์เนี่ยมันก็ไม่มีอ่ะ มันมองข้ามไปเลยอ่ะมันลบไปเลยแต่มีร่างกายอยู่ ไม่มีเราไม่มีตัวเราแต่มีร่างกายอยู่
นั่งนี้
เวทนาขันธ์ก็ ไม่สุขไม่ทุกข์ เฉย แต่ก็มาดูก็มีความเจ็บปวดอยู่
มันเป็นธรรมดา
ปวดแขนปวดขา แต่ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์
ไม่รู้
สัญญาขันธ์นี่ ลืม จะทำอะไรก็ลืม ลืมเร็วคือไม่อยากจำ สัญญานี่ ก็มาดูไม่อยากจำไม่ สังขารก็ไม่อยากคิดขี้เกียจคิด คิดไปทำไมคิดไปก็ เหมือนไป ตกถังขยะคิดเข้าสังขยะ ไม่อยากคิด เป็นคนสิ้นคิดเลย วิญญาณ รับรู้ รับรู้ก็ ไม่มีการรับรู้นะทุกวันนี้
ไม่มีอาจารย์เนี่ยก็นั่งผมก็นั่งนั่งเห็นเห็นรถวิ่งไปวิ่งมาก็นั่ง
มีแต่รู้เฉยๆนี่ นี่ตัวสุดท้ายนี่
ไม่มี
ตัวสุดท้ายเราตัดจิตตัดใจ หรือเราตัดจิตวิญญาณออกแล้วหรือขันธ์ห้าออกไปแล้วนี่ จะไม่มีการรับรู้ มีแต่รู้เฉยๆ
เห็นก็เห็นเฉยๆได้ยินเสียงก็เฉยๆนั่ง
อ่ารู้ผ่านรู้ผ่าน รู้รถบรรทุกมาก็ผ่านไปรู้มอเตอร์ไซค์
เมื่อก่อนนี้รถวิ่งวิ่งมองยังมองตามนะ
อืม เมื่อก่อนมีการรับรู้เหรอรับรู้แล้วก็ปล่อยวาง รับรู้แล้วก็มันมีเกิดแล้วก็มีดับเมื่อก่อน มันมีเกิดแล้วก็ดับเกิดดับเกิดดับเป็นอัตโนมัติซึ่งเขาเรียกว่าสักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็นเกิดดับเกิดดับรับรู้เกิดดับ แต่เมื่อทิ้งตัวตัวรับรู้เกิดดับคือทิ้งวิญญาณขันธ์ไปแล้วมันก็มีแต่รู้เฉยๆ รู้ผ่านรู้ผ่านมอไซค์มาก็รู้ ผ่านไป ไม่มีการรับรู้รถยนต์มาก็รู้ผ่านไป ใช่ไหม
ครับ
รู้หมดทุกอย่างแหละ รู้ผ่านรู้ผ่านสบายอยู่อย่างนั้นมันก็อยู่อย่างนี้แหละทีนี้ อยู่ไปเป็นวันๆมีธาตุรู้ เราเข้าสู่ธาตุรู้แล้ว ธาตุรู้นี่ ไม่มีแม้แต่อนุภาค อยู่ในอวกาศก็รู้สม่ำเสมอ อยู่ในบรรยากาศของโลกก็รู้สม่ำเสมอ อยู่ทุกหนทุกแห่งธาตุรู้นี่ มันมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วธาตุรู้นี่ นะมีมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ไหนมันมีมาตั้งแต่เป็นธรรมชาติที่ไม่มาตั้งแต่ไหน ธาตุรู้นี่คนเข้าธาตุรู้ได้ ก็คือเข้าสู่ สภาวะแห่ง เขาเรียกอะไรก็แล้วแต่เขาจะเรียกสภาวะแห่งพุทธะ สภาวะแห่ง พุทโธ สภาวะแห่งนิพพานธาตุแล้วแต่ว่าจะรู้ เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นธรรมชาติที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ได้มามีมาตั้งแต่พระเจ้าพระพุทธเจ้าองค์ไหนก็ไม่รู้อะ ธาตุรู้นี่ เข้าสู่ อะไรอะ เข้าสู่ ธรรมชาติอันเก่ามันแล้ว ไม่ไม่ไม่มาสมมุติไม่มา มั่วอยู่ในวัฏสงสารอีกแล้ว
ไม่เสื่อม
ธาตุรู้ที่อยู่กับเรานี่
ไม่มีเสื่อมไม่มีดับ
อืม เป็นอมตะล่ะ
อยู่ของเขาอย่างนั้นเอง
อืม รู้เป็นอมตะ
แล้วจริงๆนะอาจารย์
มันรู้มันรู้กับมันรู้กับไอ้นั่นมันรู้กับมัน มัน มันรู้การการแสดงออกของขันธ์ห้าคืออาการของขันธ์ห้าอยู่ทุกวันนี้ อาการของขันธ์ห้าก็คือ ขันธ์ห้ามันไปผัสสะ ผัสสะการเกิดของโลก อืมมันก็เลย เป็นตาเห็นหูเห็นตาเห็นหูได้ยินอะไรพวกนี้อยู่ แต่ถ้าขันธ์ห้ากลายเป็นดินน้ำลมไฟไปแล้วมันก็ไม่มีอวัยวะในการ รู้อีก มันก็ไม่มีไว้อวัยอวัยวะในการ รับรู้หรือว่าเกิดดับเกิดดับ เปลี่ยนแปลงได้มันมีแต่รู้อย่างเดียวทีนี้ รู้อย่างเดียวเพราะว่ามันไม่มีอวัยวะในทีนี้ ใช่ไหมมันเหลือแต่ธาตุรู้อย่างเดียว เขาเรียกว่านิพพาน
รู้เฉยรู้เฉย
อืม เพราะฉะนั้น พระอรหันต์พระพุทธเจ้าก็อยู่ในธาตุเดียวกัน เสมอกัน เข้าคืนสู่ธรรมชาติแห่งธาตุรู้
ไม่ดิ้นรนไม่ร้อนรนไม่เฉย เมื่อวานนี้ยังเป็นเมื่อวาน
เมื่อวานนี้มันมีรับรู้ มันเรียกไว้ทิ้งวิญญาณขันธ์ วันนี้มันทิ้งวิญญาณทิ้งจิตทิ้งใจแล้ว
มันแปลกจริงๆอาจารย์เป็นเป็นอะไรที่มันแปลกมากๆ
อืม
ผมว่า อยู่ๆนั่งเพ่งเกือบตาย ทุกวันเพ่งจนสมองระเบิดหาไม่เจอ
<laughs> ก็เพ่งแต่จานเปล่าไป
เพ่ง
<laughs> มัน
นั่ง
มันไม่ดูรอบนอก
อันนั้นว่างไม่จริง
อืม มัน
แต่อันเนี้ยจริงๆเลยตอนเนี้ย
เออมันว่างแต่จานเปล่าอ่ะ
แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมากระตุก
ทิ้งว่างเสียแต่เขาว่าบางคนก็บอกว่าทิ้งว่างซะ แล้วก็จะเห็นว่างที่แท้จริง
บางไม่เข้าใจใช่ไหม
อืม
บางคนไม่เข้าใจ
อืม ทิ้งบ้างจะเห็นบ้างที่แท้จริงมันบ้างอะไรอ่ะ มันไม่มีข้อเปรียบเทียบไม่มีอุบายที่จะไปสอนว่างก็คือจานเปล่าเนี่ยมันว่างเราก็ไปโอ้มันมีจานเปล่าอยู่นี่ โดยที่อันนี้เราว่ามันไม่มีอ่ะใช่ไหม
อ่ะ
ที่จริงมันมีอ่ะก็ว่างเนี่ย เรารู้แต่ว่ามีแต่อันนี้ จานเปล่าอันนี้มันมีอยู่โอ้อันนี้ก็มีมันว่างเราพอเล็งแต่ตัวนี้
ใช่
อืม
นั่ง
ตาปัญญาเราไม่ถึงว่าอันนี้มันมีอยู่เนี่ย ใช่ไหม
อ่ะ
อันว่างเนี้ยมันมีอยู่ พอเอานี้ออกก็เหลือแต่อันนี้ นั่นแหละ ว่างอันนี้แหละก็เรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์
อาจารย์พูดผมก็
พบ
ฟังแล้วอาจารย์แล้วพิจารณาก็นึกในใจก็เตะทิ้งมันสิวะนึกในใจ
อืม อืม
ก็นั่นแหละคำนี้แหละ
อืม
ก็คำมาจากอาจารย์น่ะ
อืม
จะเก็บมันก็เตะมันทิ้งเลย
เออผมก็ผมบรรลุธรรมก็ผมก็เห็นอันนี้แหละ ว่างมันเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ทีนี้ผมก็มาเห็นอันเนี้ย
อ่ะ
โอ้ยมาทีไรมันก็มีอยู่อันเนี้ย มันว่างขนาดเนี้ย แล้วหันมาดูอันเนี้ยว่างแค่มันก็แค่นี้เหรอเกี่ยวแค่นี้นะ แค่นี้เหรอมันหายไปไหนไม่รู้เหลือก็เหลือแต่นี้เลย
อ่ะ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละลักษณะนี้แหละใช่แบบเดียวกัน
เออ พอเห็นเมื่อก่อนมันอัศจรรย์มันนะโอ้ยมันว่างสงบ
ก็นั่งเพ่งวันนี้กูว่างกูว่าง
อืมว่างกูสงบกูเบาสบายเนี่ย
เบาสบาย
ว่างครอบโลกธาตุเลยไอ้มันว่างครอบโลกธาตุเลย เฮ้ยโลกธาตุพอมันมาดูจริงๆมาเห็นอันนี้แล้วเว้ยอันนี้มัน มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรหมดแล้วเนี่ยแล้วกูไปเล็งมันทำไมมันก็ว่างแค่นี้เองอ่ะแค่นี้เหลือนั้นไปเลย
ไม่ใช่แต่ตรงนี้นะอาจารย์แม้กระทั่งตรงนี้ก็ยังไม่มีความคิดที่อะไร
เออ เออนั่นแหละ
ปรุงแต่งหรืออะไรประมาณนั้น
อืมนั่นแหละ
นั่งมอง ผมก็นั่งมอง ผมไม่ไม่สงสัยแล้วทำไมพระอรหันต์ถึงอยู่ได้
อืม นั่นแหละก็เรียกว่าว่างที่แท้จริง ไม่มีแม้แต่ธุลีเดียวเลยที่ผมว่า
ผมเมื่อเช้านี้ผมก็ยังไม่กล้าพูดนะ มันเป็นอย่างนี้วะนึกในใจ แต่ก็สักพัก มองพยายามมองมอง ก็ไม่เกิด จนกระทั่งจนกระทั่งณปัจจุบันนี้ ตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนนี้ก็เหมือนเดิม
อืม งั้นเขาจะบอกว่าบรรลุธรรมหรือบรรลุธรรมมันรู้แล้วเนี่ยมัน มันเชื่อมั่นมันอาจหารเวลาเราพูดอ่ะ ไม่พูดอ้ำอ้ำอึ้งนะผมไม่เคยพูดอ้ำอ้ำอึ้งตามแดนโลกธาตุนี่มาเลยใครพูดแค่ไหนผมรู้อยู่ในจังหวะไหน เพราะมันไปสุดแล้วนี่ใช่ไหมใช่ไหมท่านตา
ครับ
คุณจะพูดยังไงผมรู้ คุณว่างแบบไหนผมรู้หมดแหละคุณไม่ต้องมาคุยหรอก <laughs> ว่างแบบไหนว่างแบบจานเปล่าหรือว่างแบบไม่มีจาน
เมื่อเช้านี้ผมก็เลยพูดไปแบบคือความมั่นใจว่า ไม่รู้ของอาจารย์จะเป็นยังไงผมไม่รู้แต่ของผมลักษณะนี้มันเป็นอย่างนี้ แล้วมันมันเกิดความอะไร
อืม เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าพระอรหันต์ไม่มีใจนะพระพระอรหันต์ไม่มีจิตนะ คนยังมาเถียงอีก <laughs> ไม่มีจิตไม่มีจิตก็ไม่มีจานเปล่าใช่ไหมท่านตา ผมก็บอกพระอรหันต์ไม่มีใจนะ อืมทิ้งไปแล้ว คนยังบอกทิ้งจิตทิ้งจุดต่อมของผู้รู้ ทิ้งผู้รู้ไปแล้วมันจะเอาอะไรไปรู้วะงั้นอีกโอ้งงอีกโอ้ยพวกผีบ้าเอ้ย <laughs> นี่แหละมันมีแต่เอาทำความเข้าใจมันเข้าไม่ถึง
สามสี่สิบปีคุ้มนะอาจารย์
ฮะ
คุ้มนะ สามสี่สิบปีนี่คุ้มนะลักษณะเนี้ย
<laughs> โอ้ยมันไม่คุ้มยังไงเราก็ ทำสูงสุดของพระพุทธเจ้า
คุ้มจริงๆ
อืม ได้มาแล้วมันก็ไม่มีใครเราจะได้เป็นหมื่นเป็นแสนก็ไม่ได้
อิ่มเอิบ เบิกบานใจ
อืม อืม
ความกังวลความอะไร ไม่มี
อืม ว่างพระอรหันต์ไม่มีใจ รู้อย่างเดียวไม่มีสึก <laughs> บอกกันบางทีคำของผมออกไปคนงงๆแต่เอ็มเทศยังไง รู้แต่ไม่สึกนี่มันรู้แบบไหนวะ <laughs> แรกแรก แรกแรกคนเถียงขนาดนี้พระอรหันต์ไม่มีใจ ต่อมาก็พระอรหันต์ไม่มีจิตเพิ่งเริ่มมีสมัยผมนี่นะบอกว่าพระอรหันต์ทิ้งจิตจะนี่เพิ่งเพิ่งเริ่มมีนะ อืมทิ้งจิตทิ้งใจทิ้งจุดต่อมของผู้รู้นี่เพิ่งเริ่มมีสมัยผมนี่แหละเพราะว่าผมได้กระจายออกไป ทิ้งใจพระอรหันต์ไม่มีใจเนี่ยหนึ่ง อืม เพิ่งเริ่มมีเพราะว่าบางคน บางคนมีแต่จานเปล่ามานานแล้วอ่ะ อืมพอรู้จักทิ้งจานเปล่าเออมันใช่พระอรหันต์ไม่มีจิตไม่มีใจ มันก็เลยใช่ก็เลยมา ศัพท์นี้มันก็เลยเผยแพร่ออกไปเลย
เชื่อนะที่อาจารย์พูดมาก่อนนะเชื่อว่าไม่พระอรหันต์ไม่มีใจแต่ทำยังไงถึงไอ้ใจตรงเนี้ย
อืม
มันถึงจะหายไปได้
<laughs> นั่นแหละ
เนี่ย
ใช่เออ
ทำยังไงถึงจะหายไปได้
อืม
ทำแทบตาย
อืมผมแทบตาย
นั่งเพ่งกันแล้วนอนเพ่งกันแล้ว
อืม
ตีลังกาเพ่งกันแล้ว
<laughs> อยากจะฆ่ามันใช่ไหม
ก็ยังอยู่อย่างนั้นนะ ฮะ
อยากจะฆ่ามัน
ก็ยังอยู่อย่างนั้นนะเออ
<laughs> โอ้ยผมนิ่งยิ่งนั่นตาท่านตาใจจิตนี่ผมเห็นนี่ทำยังไงผมเอาไอ้ถุงหิ้วเนี่ย
ฮะ
ถุงหิ้วมาแล้วก็เอาใจใส่เข้าไป
ฮะ
มัด เดินจงกรมไปผมโยมมันเตะ <laughs> เตะขาผมไปสู่กำแพงนี่เลือดไหลเลยนะ
มันยังไม่ไปเลย
เออมันยังไม่ไปอ่ะสองครั้งเลยนะผม ผมโกรธให้มันผมอยากจะฆ่ามันอยากจะทิ้งให้มันเนี่ยไม่ปัญญาเราไม่ถึงอ่ะ
เออ
พวกนี้ผมผ่านมาหมดแล้วไอ้ทิ้งจิตทิ้งใจเนี่ยเท้าแตกมาเยอะแล้ว
นี่แหละ นี่แหละผมนึกว่าเช้านี้มันหลุดออกมาเลยว่าเส้นผมบังภูเขาจริงปึ๊บนิดเดียว
อืม อืม อืมอืม
แล้วขนก็ลุกสู้
เมื่อทีนี้มา มาบอกให้ เกศลาพรลูกศิษย์สี่เดือนมันรู้ธรรม พอเรารู้แล้วเอาถ้าหาใจให้เจออืมหาเจอแล้วยัดใส่กระป๋องไว้ <laughs> แล้วมาหาคุณตาจะพาทิ้ง
เอ๊ะเกศราพรผมเคยได้ยินชื่อนานแล้ว
พอเขาเห็นตอนเย็นตอนเช้าเขามานี่เลย
นานแล้วเนี่ยอยู่นานแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละมาก็พาทิ้งเทศให้วิธีการทิ้ง อืมเอาใจใส่กระป๋องมาท่าน <laughs> กระป๋องนมมา <laughs> โอ้ยอุบายนี่ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> อุบาย
ผมก็ขำตัวเอง
เออคำอยู่เลย
ไม่ใช่เพิ่งมาทำนะอาจารย์นานแล้วนะผมอะ
อืม อืม
รู้
อืม
แต่ทำยังไงจะเอามันออกไปได้
อ่านั่นแหละคนก็อันนี้แหละ แล้วก็ ทำแล้วมันเอาออกไม่ได้
ทำยังไงก็เอาออกไม่ได้ทำไงก็เอาออกไม่ได้เอามึงอยากปวดปวดไปเอากูยอมอะปวด เอาเอาให้เต็มที่นึงละ คิดอยู่นั่นแหละอาจารย์
ทิ้งจิตทิ้งใจ ส่วนใหญ่ลูกศิษย์เขาพวกปฏิบัติจริงๆจังพอเขาถึงตรงนี้แหละเขาทิ้งไม่เป็น
ฮะ
เขาก็โทรมา อืมโทรมาโทรทางไลน์แหละ อาทิตย์ละคนสองอาทิตย์ต่อคนมี ให้เราแสดงทำให้ฟัง อย่างคนหนึ่งเขาปฏิบัติอยู่นู่นในถ้ำผู้หญิง ชื่ออะไรนะ จันอะไรก็ไม่รู้เขาก็โทรมาวิธีการทิ้งจิตทิ้งใจทำยังไง พอดีได้ของคุณตาไปออก ยูทูบ ไป ให้เขาฟัง สบายเลย ได้หมดประสบการณ์ตรง ฟังแล้วก็สบาย จะเป็นวิทยาทานด้วย
สาธุ
อืม
ผมยิ้มทั้งวันเลยคนเนี้ย
อืม ช่วงหนึ่งไปฟัง ของหลวงพ่อบุญยฤทธิ์
เออใช่ไหม
ที่ไปเยี่ยมหลวงปู่ล่านี่แหละสนทนาธรรมกัน เวลาท่านพูดอะไรออกมารู้หมดรู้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  อืมแต่แต่เรายังไม่ถึงหรอกเรายัง ไม่บรรลุธรรมหรอกแต่ว่าเรารู้ธรรมสูงแล้วอ่ะ ช่วงนั้นเราก็เอาสิ่งเหล่านี้แหละมาเป็น ประสบการณ์ของเรา